จิจิการวันนี้มาพบกับผมนะนะกับมิสเตอร์บอมบายเกมเมอร์กันนะผม สำหรับวันนี้เราก็จะมาเอ่อโปรโมทเซิร์ฟของผมเองนะฮะ มาโปรโมทเซิร์ฟของผมเอง ก็ IP ผมจะเอาไว้เอ่อ ใต้ description นะฮะ ยังไม่ได้สร้างอะไรนะฮะหาคนมาสร้างช่วยอยู่นะครับ ใครอยากมาสร้างก็คน นะครับ รับแอดสิบคนนอกนั้นอาจจะ มีที่ผมจะให้บ้างนะฮะที่เป็นเพื่อนผมอะไรเงี้ยนะฮะ ก็ไม่ได้ทำคลิปไปนานเนื่องจาก แม่ผมนะฮะบอกว่าอ่า ให้ ไม่ไม่ใช่แม่ดิ เล่น เล่นโทรศัพท์ดู ดูหนังใน ยูทูบ นะฮะ แล้วมันสะดุดมัน แม่ผมก็นึกว่าเกี่ยวกับที่ผมโหลดโปรแกรมอะไรต่างๆมาอัดคลิปอะไรต่างๆมานะ ก็บอกให้ผมล้างลบ ลบลบให้หมดนะฮะ ผมก็เลยตัดสินใจง่ายๆเลยคือ ล้างข้อมูลแม่งเลยนะฮะ ล้างข้อมูลแม่งทางโทรศัพท์เลยนะฮะก็เลยเป็นหน้าต่างนี้นะฮะ ก็สำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับใครอยากมาสร้างก็ช่วยสร้างด้วยนะครับมาช่วยหน่อยนะอย่าลืมกด subscribe นะ แชร์ด้วยไลค์ด้วยโอเค